Hello เย่สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ผมกบในรายการ golf channelza นะฮะก็ วันนี้จะมาพาไปนรกเหมือนคราวที่เละเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ที่แล้วฮะ นี่ก็เป็นนรกที่ผมไปมานะฮะ ของที่ใช้เป็นนรกก็นี่ฮะ บล็อก gold นะฮะเอาเพชรไปเอาทอง9อันนะฮะ มาทำได้บล็อกหนึ่งนะฮะนี่ก็เกิดจาก เพชรกับเพชร3อันนะฮะแล้วก็เหล็ก6อันนะฮะ ซึ่งคราฟได้ที่ crafting table นะฮะ เอานะผมก็ขออนุญาต ตัดคลิปมาตอนที่ผมสร้างไอประตูไปในนรกเสร็จแล้วฮะวิธีการสร้างก็ วาง cobblestone ให้เป็นลูกบวกนี้ก่อนนะฮะนี่ฮะ ซึ่งมันกระตุกเดี๋ยวตีออกนะตีนี่ออกนะ ลอง cobblestone ให้เป็นลูกบวกนะฮะตีเดี๋ยวตีมันก่อนนะ ตีมันตีนะฮะ นี่วางให้เป็นลูกบวกนะ แล้วก็เอา สมมติว่ามันเป็นลูกบวกนะแล้วก็สมมติว่ามันเป็น หินทองนี้นะเอามาวางอย่างนี้ แล้วก็วางไอตัว ฟ้าที่คราฟมาไว้ตรงกลางนะนี่ แล้วก็ cobblestone วางตรงนี้1อัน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 แล้วก็กระโดดมาวางไว้บนไอสีฟ้า1อันนะฮะ แล้วก็ต่อมานี่1อันนี้อย่างนี้มันจะได้รูปกลมแบบนี้ฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปบุกนรกกันนะดีฮะหลังจากที่เสียเวลาการสร้างนานนะ วิธีบุกง่ายๆเลยถือดาบรอไปเลยถือมือเปล่า แปะลงไปที่ไอ้ที่นี่นะฮะ ถือดาบรอแล้ว มันก็ ลืมที่จะเก็บของที่มัน drop มาให้นะ ส่วนซอมบี้นรกก็ไม่มีเหี้ยอะไรมากนะไอ้ซอมบี้ pigman กากะกระตุกกระตุก กระตุกนี้ กระตุกอย่างนี้ ตีมันตายแล้วมันจะ drop ทองนะฮะ มันมีทั้งหมด5ตัวนะฮะ นี่ฮะมันตายแล้วแล้วก็วิ่งเก็บของนรกนะฮะ ซึ่งจะมีแต่พวกเกษตรกรรมทำนาให้ ส่วนไอ้ผงทองนี่เอาไปคราฟเป็นหินเรืองแสงได้นะ หรือเขาเรียกกัน glowstone glowstone อะไรสักอย่าง เก็บไปฮะเก็บไปกระตุกนิดหน่อยนะ นี่เก็บ เรามาเช้านะพอออกมาจากนรกก็มืดพอดีนะ เอาเป็นว่าการ ทัวร์นรกของผมขอจบลงเพียงแค่นี้แล้วกันนะก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมครับ
Get up, get up, get up, time to make amends for what you do.